สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่ที่ดินวังกระโจมนะคะตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวที่ท้ายแปลงที่ดินนะคะ เห็นไหมคะที่ท้ายแปลงที่ดินของเรานะคะ จะมีบ่อกักเก็บน้ำนะคะ ไว้ให้กับลูกค้าลูกบ้านของเราได้ใช้กันทุกคนเลยนะคะ ที่นี่ดินดำน้ำชุ่มนะคะ น้ำไม่อดแน่นอนนะคะ ท่านจะมีน้ำสำหรับในการใช้ ทำการเกษตรปลูกผักเลี้ยงปลาได้ตลอดทั้งปีและตลอดไปนะคะ ตรงนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะคะ ของที่ดินวังกระโจมนะคะ ที่เราจะทำการเปิดขายเร็วๆนี้นะคะ ต่อแปลงของเราก็คือ 200 ตารางวานะคะ ความกว้างของที่ดินก็เราจะอยู่ที่ 20 เมตรนะคะ ความลึกจะอยู่ที่ 40 เมตรนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเปิดการขายเร็วๆนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ 4,500 บาทนะคะ จนถึง 5,500 บาทนะคะ ท่านเห็นไหมคะว่าจะมีความเป็นธรรมชาติมากนะคะ วิวเหมือนเขาใหญ่วิวเขาใหญ่เลยนะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะเปิ้ลจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า ทางด่วนสายใหม่นะคะจะมาถึงจากรามอินทราถึงสระบุรีนะคะ จะมาถึงตรงแยกจปรนะคะ จากแยกจปรมาที่ดินของเราก็แค่ 12 กิโลนะคะ ที่ดินของเราห่างจากสำนักงานขนส่งก็ 5.5 กิโลนะคะสำนักงานที่ดิน 5.7 กิโลนะคะ ห่างจากแยกสามสาวแค่ 5.4 กิโลนะคะ ห่างจากพวกน้ำตกสาริกา 22 กิโลนะคะ น้ำตกนางรอง 25 กิโล น้ำตกวังตะไคร้แค่ 26 กิโลนะคะ เขื่อนขุนด่านปราการชลก็ 27 กิโลนะคะ อุทยานเขาใหญ่แค่ 33 กิโลนะคะ เห็นไหมคะว่าใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ จังหวัดนครนายกเป็นมรดกทางธรรมชาตินะคะ ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ ตอนนี้ทางด่วนสายใหม่ก็จะมาถึงแล้ว ท่านจะได้รับความสะดวกสบายนะคะ และโครงการของเรานะคะ ถนนคอนกรีตถนนเมนหลักเราก็จะทำให้กว้าง 10 เมตรนะคะ ถนนขั้นระหว่างแปลงที่ดินก็คือ 9 เมตรนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี ที่วิ่งออกกำลังกายค่ะ ที่ปั่นจักรยานนะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ รอบของที่ดินนี้ 127 ไร่เนี่ยค่ะนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะมีการเปิดตลาดค้าขายผลิตผลทางการเกษตรให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ทางโครงการเราจะทำให้นะคะ สนใจรีบจะจับจะจองที่ดินนะคะ รีบทักเปิ้ลมานะคะ เพจขายที่ดินนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนะคะนันนะคะ เบอร์โทรเปิ้ลนะคะ 0902758309 ค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ